สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเหลาข่าว Suzuki GSX-S พัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปิดตัวในตลาดอเมริกาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว Suzuki เปิดตัว GSX-S พัน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมาในสีใหม่นะครับ และทำตลาดในอเมริกา แน่นอนนะครับว่าตัวรถที่ได้อัปเดตสีสันใหม่นี้นะครับผมโดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ โดยตัวรถเนี่ยมาในสไตล์ Naked Bike ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ สูบ เกียร์ หก สปีด ระบบคันเร่งนะครับผมใช้แบบ Ride by Wire หรือคันเร่งไฟฟ้านั่นเอง โช้คหน้าเป็นโช้คหน้าแบบ upside down นะครับ โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยว เบรกหน้าใช้ Brembo สี่ pot เบรกหลังเป็น Nissin นะครับหนึ่ง pot ซึ่งเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ยมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ยางหน้าใช้ขนาด หนึ่งร้อยทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางหลังใช้ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบทับห้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แบบ tubeless นะครับ ถังน้ำมันมีความจุถึง สิบเก้า ลิตร ไฟรอบคันมาในแบบ แอล อี ดี เฟรมเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบ twin spar ระบบช่วงล่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าและโช้คหลังนะใช้ของ เค วาย บี ที่ปรับได้เต็มที่เต็มระบบเลยก็ว่าได้ครับ ตัวของ GSX-S พัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ โดยมีให้เลือก สอง สีด้วยกัน ได้แก่สีเทาและสีฟ้านั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถที่เปิดตัวในอเมริกาเรียกได้ว่าสวยงามและไม่เหมือนใครเลยทีเดียวเลยก็ว่าได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอรายงาน